ครับขบวนรถธรรมดา254นะครับ หลังสวนธนบุรีนะครับ เขาจอดโพธารามนะครับ มารอชมกันนะครับ16:41นะครับ มารอชมกันนะครับ 16:41นะครับ มาแล้วนะครับขบวนรถธรรมดาที่254นะครับ ไฟอยู่นู่นนะมาแล้วครับ ไฟอยู่ตรงนั้นนะมาแล้วครับ เป็นอัสตอมนะฮะ4108นะฮะ
โปรดทราบที่นี่สถานีโพธารามที่นี่สถานีโพธารามบริษัทมีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีโพธารามก่อนให้ลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำไว้ให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบชานชาลาสถานีทางที่1เป็นขบวนรถธรรมดาที่ 254 รอส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีธนบุรีค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลา 16:42 นาทีแล้วนะครับ วันนี้ล่าช้า33นาทีนะฮะจอดโพธารามนะครับล่าช้า33นาทีนะวันนี้ เดี๋ยวจากโพธารามต่อนะ ออกโพธาราม 4:43นะครับ ออกโพธาราม 16:43 นาทีล่าช้า33นะครับ กำลังออกนะ
โปรดทราบรถธรรมดาที่254ออกจากสถานีโพธาราม หยุดลงส่งโดยสารที่สถานีคลองตะคดสถานีนครชุมสถานีบ้านโป่งเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ไปแล้วนะ โอ้จบท้ายนะตรงไหนครับ